ตอนที่ 1651 สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าทำให้พวกหลิงหยุนและคนอื่นๆได้แต่ตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เก้าทิศที่มีความแข็งแกร่งเทียบเท่าได้กับราชาอมตะซึ่งถือกำเนิดขึ้นจากพลังของสวรรค์และโลก แต่ตอนนี้มันกลับถูกหลินเทียนที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์ทองคำบีบบังคับให้ต้องหนีออกไปจากที่นี่ ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก นี่ไอ้หนู มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าทำให้มันต้องหนีไปอย่างนั้นหรือ เสือขาวได้แต่จ้องมองออกไป ซึ่งสิ่งนี้มันน่าเหลือเชื่อเกินไป หนิงเย่เย่และคนอื่นๆก็ได้แต่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยความตกตะลึงเช่นเดียวกัน ข้าสามารถยับยั้งพลังของมันได้ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ยับยั้งพลังของมันงั้นหรือ เจ้าที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์ทองคำเนี่ยนะ สามารถยับยั้งพลังของราชันอมตะได้ ใช่ หลินเทียนได้พยักหน้า แต่เขาก็ไม่ได้กล่าวถึงรายละเอียดเบื้องลึก ในเวลานี้ได้เกิดเสียงระเบิดดังขึ้นในที่แห่งนี้อีกครั้ง เพราะว่าพื้นใต้สถานที่ที่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เก้าทิศถือกำเนิด ได้เกิดรอยแตกร้าวที่แผ่ขยายออกไป ก่อนจะยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว ราวกับหลุมดำที่ไร้ก้นบึ้ง พร้อมกับกลิ่นไอที่น่าสะพรึงที่ถูกส่งออกมา ก่อนที่น้ำทะเลและก้อนหินโดยรอบจะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำนั้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในตอนนี้หลิงหยุนและคนอื่นๆต่างก็ตกตะลึงหลังจากที่ได้ยินคำพูดของหลินเทียน แต่หลังจากที่พวกเขาสัมผัสได้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า มันก็ถึงขั้นทำให้เส้นผมบนหนังศีรษะของพวกเขาถึงกับตั้งชันขึ้น ในสถานที่ที่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ถือกำเนิดขึ้นนั้น มันได้ดึงเอาพลังโดยรอบเข้ามา จึงทำให้มิติโดยรอบเกิดความผันผวน และหลังจากที่มันจากไป มันจึงได้ทิ้งหลุมดำขนาดใหญ่อันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ ซึ่งพร้อมจะดูดกลืนและทำลายทุกสรรพสิ่งที่อยู่โดยรอบ รีบออกจากที่นี่เร็ว หลังจากที่หลินเทียนมองเห็นหลุมดำนั่น และในเวลาเดียวกันก็ปรากฏประกายแสงวูบผ่านในดวงตาของหลินเทียน ขณะที่เขาหันมองออกไปยังหลุมดำนั้น และในทิศทางของหลุมดำนั้น เขาก็เห็นรูปหยกแกะสลัก ซึ่งเป็นหญิงสาวที่สวยและสง่างามเป็นอย่างมาก ซึ่งมีรูปร่างหน้าตาที่ทรงเสน่ห์ ก่อนที่มันจะค่อยๆถูกดูดเข้าไปในหลุมดำนั้น พร้อมกับเศษซากต่างๆ นั่นมัน ขณะที่ประกายแสงวาบผ่านในดวงตาของเขา เขาก็ได้หมุนวนเคล็ดวิชาดวงใจสุริยัน แล้วปลดปล่อยคลื่นแสงสีทองออกไป พร้อมกับคว้าหยกแกะสลักนั้นเอาไว้ ก่อนจะดึงออกมาจากแรงดึงดูดของหลุมดำนั่น เพราะถึงอย่างไรระยะห่างระหว่างเขาและหยกแกะสลักนั้นก็อยู่ไม่ไกลกันมากนัก มิหนำซ้ำเขายังเป็นถึงกายราชันที่แข็งแกร่งที่สุด และนั่นจึงทำให้เขาคว้ารูปหยกแกะสลักและเศษไม้ชิ้นใหญ่ที่อยู่รอบๆ 2-3 ชิ้นขึ้นมาด้วย และในเวลาเดียวกันนั้น เขาก็ได้พาคนอื่นๆก้าวถอยห่างออกไปจากที่นี่นับหลายพันฟุต และหลังจากที่ถอยห่างออกมาจากที่นั่นได้สักพัก คลื่นน้ำโดยรอบก็พลันสงบลง นั่นจึงทำให้เขาไม่ได้รับผลกระทบจากหลุมดำนั้นอีกต่อไป และหลังจากที่ผ่านไปได้หลายสิบลมหายใจ หลุมดำในสถานที่แห่งนั้นก็ได้หายไป ก่อนที่สภาพพื้นที่โดยรอบจะกลับคืนสู่ความปกติ ไอ้หนู นี่เจ้าคว้าอะไรออกมาด้วย เสือขาวได้แต่จ้องมองออกไปอย่างรูปหยกแกะสลักที่หลินเทียนคว้าจับเอาไว้ หลังจากที่มันเห็นรูปลักษณ์ของรูปหยกแกะสลักอย่างชัดเจนแล้ว นั่นจึงทำให้ดวงตาของมันอดที่จะส่องประกายแสงสว่างจ้าออกมาไม่ได้ ซึ่งถัดจากมันดวงตาของหลิงหยุนก็ถึงกับเป็นประกายเช่นเดียวกัน ก่อนจะถอนหายใจออกมาด้วยความชื่นชม ในทางตรงกันข้าม หนิงเย่เย่และไหจิงเหยาก็ได้แต่สั่นสะท้านเล็กน้อย เพราะว่าในสถานที่แห่งนี้ดูเหมือนว่าคนจากวังเจ้าสมุทรกำลังตามหาอะไรบางอย่าง จะเป็นไปได้ไหมว่าหยกแกะสลักนี้จะเป็นหยกแกะสลักบรรพบุรุษของวังเจ้าสมุทรที่พวกเขากำลังตามหา เมื่อได้ยินสิ่งที่นางพูด หลิงหยุนและคนอื่นๆก็พลันหยุดชะงัก พร้อมกับกล่าวขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ หลินเทียนก็ได้แต่พยักหน้า น่าจะใช่ นี่อาจจะเป็นรูปแกะสลักของเจ้าสมุทร เขาได้กล่าวขึ้น ก่อนที่เขาจะพลิกดูไม้ชิ้นใหญ่ ที่เขาคว้าขึ้นมาพร้อมกับรูปหยกแกะสลัก ซึ่งไม้ชิ้นใหญ่นี้มันได้สลักตัวอักษรขนาดใหญ่ ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นป้ายทางเข้าของสำนักอะไรสักอย่าง ก่อนที่เขาจะจ้องมองออกไปยังตัวอักษรขนาดใหญ่3ตัวที่สลักเอาไว้บนนั้น ซึ่งมันเขียนเอาไว้ว่า วังเจ้าสมุทร ซึ่งแผ่นไม้นี้น่าจะเป็นป้ายทางเข้าของตำหนักวังเจ้าสมุทรอย่างแน่นอน พอเจ้าแผ่นไม้นี้เขาได้คว้ามันขึ้นมาพร้อมกับรูปหยกแกะสลักที่อยู่ภายใต้ทะเลลึกแห่งนี้ ซึ่งนี่ก็ทำให้หนิงเย่เย่และคนอื่นๆได้แต่รู้สึกประหลาดใจ เพราะเหล่าผู้คนของวังเทพสมุทรใช้เวลาหลายเดือนในการค้นหามันในที่แห่งนี้ แต่ก็ยังไม่พบ แต่พวกเรากลับพบเจอโดยบังเอิญ แล้วจะเอายังไงกับมันดีล่ะ หลิงหยุนได้ถามขึ้น ซึ่งในตอนนี้ทุกคนสามารถมั่นใจได้ว่ารูปหยกแกะสลักนี้จะต้องเป็นรูปปั้นบรรพบุรุษของวังเจ้าสมุทรอย่างแน่นอน ซึ่งเจ้าสิ่งนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเขาแม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้เสือขาวกัดฟันและกล่าวขึ้นว่า ไม่ใช่ว่าสาวน้อยของวังเจ้าสมุทรเหล่านั้นอวดดีและหยิ่งยโสเกินไปหรือไง รวมไปถึงยายแก่นั้นด้วย หรือพวกเราจะเอามันไปซ่อนที่อื่นดี นั่นจึงทำให้หลินเทียนหลีตาลงและจ้องมองออกไปทางมัน ก่อนที่เขาจะหันมองไปยังรูปหยกแกะสลักนั้น พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ถ้าพวกเราพบพวกเขาอีกครั้ง เราจะมอบมันให้กับพวกเขา อะไรนะ เสือขาวพลันมีสีหน้าเปลี่ยนไป ไอ้หนู นี่เจ้ากินยาไม่เขย่าขวดหรือไง เจ้ากลายเป็นคนดีเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะก่อนหน้านี้ข้าก็จำได้ว่า ดูเหมือนเจ้าไม่ได้มีความสัมพันธ์อันดีกับพวกนางซะหน่อย นั่นจึงทำให้ใบหน้าของหลินเทียนถึงกับมืดมนทันที นี่เจ้าหมายความว่ายังไง นี่เจ้าเห็นข้าเป็นคนที่ชั่วร้ายขนาดนั้นเลยงั้นหรือ นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่จ้องมองออกไป และต้องการที่จะทุบตีมัน และตอนนี้ที่ด้านข้างของเขา หนิงเย่เย่จึงได้ถามขึ้นว่า พี่หลิน ท่านคงไม่คิดแค่จะส่งหยกให้กับพวกเขาใช่ไหม ท่านน่าจะมีเจตนาอื่นอีก นั่นจึงทำให้หลินเทียนพยักหน้า เพราะว่าวังเจ้าสมุทรนั้นไม่ได้อ่อนแอ แม้ว่าพวกนางรวมไปถึงหญิงชราที่อยู่ในเขตแดนกึ่งนิรันดร์ล้ำลึก จะดูไม่มีเหตุผลเล็กน้อย แต่พวกนางก็ทำเพื่อบรรพบุรุษของตนเอง จึงได้ปิดกั้นสถานที่แห่งนั้น และพวกนางก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะสังหารพวกเราด้วย แค่ป้องกันไม่ให้พวกเราเข้าไปยังที่แห่งนั้นก็แค่นั้น ยกเว้นพวกเจ้าสองคนที่ต่างออกไป นั่นจึงทำให้เสือขาวและหลิงหยุนถึงกับหมดคำพูดไปในทันที และนั่นจึงทำให้หลินเทียนกล่าวต่อว่า จากที่เห็นพวกนางก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไร และการที่พวกเราส่งสมบัตินี้คืนให้กับเจ้าของ พวกเขาก็จะต้องกล่าวขอบคุณเราด้วยซ้ำ และการที่พวกเขาออกมาทำการค้นหาเช่นนี้ จะต้องมีผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์สวรรค์ติดตามออกมาด้วย และนั่นอาจจะทำให้พวกเขายอมเปิดประตูมิติ และส่งพวกเราออกไปจากพื้นที่แห่งนี้ก็เป็นได้ ด้วยพลังศรัทธามันไม่เพียงพอจะทำให้เจ้าเปิดมิติในทะเลแห่งความโกลาหลนี้ออกไปได้งั้นหรือ ทำไมจะต้องขอความช่วยเหลือจากพวกนางด้วย เสือขาวยังไม่เข้าใจกับสิ่งที่หลินเทียนกำลังทำอยู่ นั่นจึงทำให้หลินเทียนกล่าวต่อว่า พลังศรัทธาที่อยู่ในเจดีย์ราชันอมตะนั้น ก็เหลืออยู่ไม่มากนักในปัจจุบัน และด้วยการบ่มเพาะในปัจจุบันของข้า มันก็เพียงพอจะสามารถเปิดประตูมิติออกไปจากที่แห่งนี้ได้ แต่ในตอนนี้หากพวกเราใช้หยกแกะสลักนี่สามารถทำข้อตกลงกับพวกนางได้ มันก็จะสามารถช่วยพวกเราเปิดประตูมิติออกไปจากที่แห่งนี้ได้ โดยไม่ต้องสิ้นเปลืองพลังศรัทธา ซึ่งนั่นจะสามารถทำให้พวกเราเก็บพลังศรัทธาไว้ใช้ในโอกาสอื่นๆได้ ซึ่งมันจะไม่คุ้มกันกว่าหรือ นั่นจึงทำให้เสือขาวได้แต่ตกตะลึงกับคำพูดของหลินเทียน ซึ่งมันสมเหตุสมผลเป็นอย่างมาก หลังจากพูดจบ เขาก็ได้พาคนอื่นๆออกไปจากที่แห่งนี้ เพื่อตามหากลุ่มคนของวังเทพสมุทรเพื่อมอบหยกแกะสลักนี้ และทำข้อแลกเปลี่ยนกับพวกนาง ซึ่งคนเหล่านั้นเองก็ยังคงอยู่ในสถานที่แห่งนี้ และหลังจากนั้นไม่นาน พวกหลินเทียนก็ได้พบเจอกับพวกนางอีกครั้ง ก่อนที่หลินเทียนจะนำรูปหยกแกะสลักที่หาพบ ส่งมอบให้กับคนเหล่านี้ นี่มันรูปหยกแกะสลักของบรรพบุรุษจริงๆ ผู้แข็งแกร่งของวังเจ้าสมุทรในที่แห่งนี้ ได้แต่รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก และนั่นก็เป็นไปตามที่หลินเทียนได้คาดเอาไว้ ซึ่งพวกเขาก็ได้นำผู้แข็งแกร่งมาด้วยจริงๆ ก่อนที่จะกล่าวขอบคุณหลินเทียนด้วยสีหน้าที่จริงจัง พร้อมกับผสมไปด้วยความตื่นเต้น พ่อหนุ่ม เราต้องขอโทษเจ้าจริงๆ กับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ และเราก็ต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ ที่ส่งมอบรูปหยกแกะสลักนี้ หญิงชราที่อยู่ในเขตแดนกึ่งนิรันดร์ล้ำลึก ได้ก้าวเดินออกมาข้างหน้า พร้อมกับกล่าวขอโทษหลินเทียนและคนอื่นๆ พร้อมกับโค้งตัวลงเล็กน้อย พวกเราเองก็ต้องขอโทษเช่นเดียวกัน ก่อนที่หญิงสาวจะกล่าวขอโทษออกมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พวกท่านเกรงใจไปแล้ว ซึ่งในตอนนี้เอง ทัศนคติของคนเหล่านี้ที่มองมาอย่างพวกเขาก็ดีขึ้นกว่าก่อนหน้านี้มาก ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาไม่ได้สนใจหรือใส่ใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้า เป็นเรื่องดีที่พวกเจ้ารู้ว่าผิด ลุงเสือยกโทษให้พวกเจ้า ใช่ใช่ ลุงหลิงเองก็เป็นคนใจกว้างมาโดยตลอด เสือขาวและหลิงหยุนได้รีบพูดออกมา ก่อนจะกวาดสายตามองไปยังหญิงสาวเหล่านั้น นั่นจึงทำให้หญิงสาวนับสิบได้กวาดตามองออกไปทางเสือขาวและหลิงหยุน ได้แต่กัดฟันเอาไว้ พร้อมกับกำหมัดแน่น เพราะในตอนนี้ขณะที่พวกนางจ้องมองออกไปทางเสือขาวและหลิงหยุน ใบหน้าของพวกนางดูน่าเกลียดเล็กน้อย เพราะพวกนางไม่มีทางลืมกับสิ่งที่เสือขาวและหลิงหยุนได้ทำก่อนหน้านี้ นี่มีมารยาทหน่อย อย่าเสียมารยาทต่อผู้มีพระคุณของเรา หนึ่งในพวกนางได้กล่าวขึ้น หญิงสาวนับสิบคนได้แต่กัดฟัน ขณะที่มองไปทางหลิงหยุนและเสือขาวด้วยท่าทีที่ไม่พอใจ ก่อนจะหันหน้าออกไปทางอื่น นั่นจึงทำให้หลินเทียนตบไปยังเสือขาวและหลิงหยุนอย่างจัง พร้อมกับสีหน้าที่ดูละอายเล็กน้อย เจ้าเสือโง่ เชื่อหรือไม่ว่าหลังจากนี้ข้าจะตุ๋นเจ้า เสือขาวได้แต่หมดคำพูดไปในทันที และในเวลานั้นเอง หญิงสาวที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์สวรรค์ได้ก้าวเดินออกมาข้างหน้า เพราะนางถือเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในกองกำลังที่ออกมาตามหาสมบัตินี้ นั่นจึงทำให้นางกล่าวขอบคุณพวกเขาอีกครั้ง พร้อมกับขอโทษในเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ขอบคุณพวกเจ้าจริงๆ สหายน้อย มีอะไรที่พวกเราพอจะตอบแทนพวกเจ้าได้หรือไม่ หากพวกเราทำได้ เจ้าเชิญพูดออกมาได้เลย ซึ่งสิ่งที่นางพูดออกมานั้นก็ไม่ได้เสแสร้งแม้แต่น้อย เพราะมันเป็นความจริง เนื่องจากหยกแกะสลักนี่เป็นบรรพบุรุษของพวกนาง ซึ่งมันมีความสำคัญต่อพวกนางเป็นอย่างมาก และหากไม่ได้หลินเทียน พวกนางก็อาจจะยังหาหยกแกะสลักนี่ไม่พบ หรืออาจจะหาไม่พบเลยก็เป็นได้ ผู้อาวุโส ท่านสุภาพเกินไปแล้ว มันเป็นเรื่องบังเอิญที่พวกเราพบหยกแกะสลักนี่ แต่ถึงกระนั้นข้าก็มีเรื่องบางอย่างที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโส